วิ ผู้ชายคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะคะ
อืม
อย่าอย่ามองบนสิ Don't look up คุณต้องมองก้มต่ำก้มต่ำ
พี่ต้องถ่ายอะไรครับ
ททำไมล่ะคะ
ผมไม่มีเหี้ยอะไรถ่ายเลย
อุ้ย แล้วแล้ว แล้ว กูจะถามเฮียอะไรดี
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะทำไมพี่พูดไม่เพอเลยอะคม
ครับผม ครับว่าไงครับพอดีมันอินครับเมื่อกี้ผมอินกับเรื่องหนังอยู่พอดี
อ๋ออินกับเรื่องหนังนะคะตอนนี้คุณกำลังเป็นกระแสมากเลย
ใช่ครับ
Don't Look Up อะ
โอ้โห
พี่ลีโอนาร์โดเฮ้ยพี่อุ้งชอบมาก
ต้องรับผิดชอบร่วมนะครับทุกคน
เออสนุกไหม
สนุกครับสนุก
เหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเพราะว่าต้องใช้จินตนาการในหัวไงครับว่าผมเป็นคนอยู่ที่อเมริกา
เหนื่อยมาก โอ้แต่ว่ามันมันมัน real มากเลยนะ
เหรอดีเหรอ
มันมาจากความรู้สึกเบื้องลึกในใจ
ไม่ไม่ผมเป็นนักแสดงด้านเสียง ผมต้องใช้อารมณ์ให้มันเข้าถึง
พี่อุ้งถามหน่อยว่าใช้เวลานานไหมเรื่องเนี้ย
จริงๆเขาขอไว้สองคิวครับ แต่ว่าเสร็จภายในคิวเดียว
กี่ชั่วโมงคะ
อืมสี่ชั่วโมงครึ่ง
โอ้
ประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
พูดทุกหน้าเลยนะ
พูดทุกหน้า
ก็ถือว่าเร็วมากนะ
พูดทุกหน้า
ใช้ได้
มีปรับบทบ้างเล็กน้อย
แม้แล้วแล้วซีนที่ที่เป็นมีมอยู่อะตรงนั้นอะมันมัน take เดียวเลยไหมพี่ว่าน่าจะ take เดียวปะ
เอ่อจริงๆอ่ะ ถ้าไม่ถ้าไม่ take เรื่องเสียงแตกอ่ะ
อืม
ประมาณประมาณสอง take
อ๋อเพราะว่ามันมันเสียงมันพีคมาก
เพราะมันยาวหน่อยใช่มัน peak ก็เลยต้องขอบคุณน้องเขาที่
อืม
switching ให้เร็วมาก
อ๋อเหรอ
ใช่ เพราะว่าซีนแรกมันแตก แตกเสร็จปุ๊บ ก็อีกทีหนึ่งแตก อันที่สามผ่าน
แต่บทดีมากนะมันถึงออกมาได้แบบนั้น
เอ อ
ลงล็อกไหม
ไม่ ไม่ไม่ถึงกับลงล็อกแต่ว่า
อ๋อ
ก็ก็ดูก่อนครับ รอบหนึ่งตรงนั้น
อ๋อ
ซีนนั้นอ่ะดูก่อนรอบหนึ่ง
เพราะว่ามันต้องใช้อารมณ์เยอะ
โอ้โห ผมต้อง เหมือนจะไปอเมริกาทิปอะ
อืม
เพื่อจินตนาการว่า
อืม
อืมก็ตามรอยคุณมาร์คไปอะ
อ๋ออ๋อเหรอคะแล้ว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 คืออ่ะอย่างสมมติ
ครับ ใช่
Squid Game เนี่ยมันก็อีก feel หนึ่งก็ก็เหนื่อยเหมือนกัน
ก็อีก feel หนึ่ง คือเหนื่อยเหมือนคือเหนื่อยไม่เหมือนกันเพราะตีความคนละอย่าง
อืม
อันนั้นใช้ความกักขระแต่อันนี้มันเป็นนักวิทยาศาสตร์
อืม
แต่ว่ามันเครียดไงเพราะว่าพูดไปไม่มีใครเชื่อ
เออ มันดูเก็บกดเนาะ
อืมเนื่องจากปัญหาบ้านเมืองของเขาด้วยไงของเขา
ของเขา
ใช่
ไม่ใช่ของเรา
ไม่มีบ้านเราไม่มีปัญหาเลย
บ้านเราไม่มีปัญหา
ใช่ครับดีดีทุกอย่าง ดีจริงๆครับผม
ค่ะก็มีอะไรแบบว่าอยากจะฝากบอกเออแฟนๆที่บอกว่าชอบชื่นชอบพี่คมไหมปีนี้ทำงานหนักเนาะ
ครับก็ โห หนักครับหนักมากแต่ก็สนุก
หนักทุกเรื่องเลย
แต่ก็สนุกครับคืออย่างน้อยก็ขอบขอบคุณผู้กำกับไงเขาไว้วางใจให้เราไป ทำหน้าที่นั้น
อืมแล้วก็ทำออกมาได้ดีมาก
ก็ขอบคุณนะครับสำหรับผู้กำกับทุกท่านและก็แฟนๆที่ติดตามทุกคนนะครับ
ๆค่ะ
ปีนี้ก็จะทำผลงานให้ดียิ่งขึ้น
สวัสดีปีใหม่หน่อยไหม
สวัสดีปีใหม่นะครับขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆนะครับปังๆเงินเยอะๆครับ
ทิ้งท้ายด้วยคำว่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ๊ยเหมือนเหมือนโดนด่าใส่หน้าเลยโอเคไม่กวนใจแล้วแค่นี้นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นการแสดงนะจุ๊บ
เป็นการแสดงค่ะ love ๆนะคะบ๊ายบายขอบคุณพี่คมสันรัตนากรบดีสวัสดีคะ
ๆบ๊ายบาย สวัสดีค่รับ